มันเกิดใจเลยวะ
ไม่รู้กันเราวันนี้ผมมาถึงเห็นไฟ
ใช่เพราะว่า อะไรจ่าจังดับลึง ตัวตายตัวตายตัวตาย
เป็น ที่ซ่อมรถของ
นี่บ่าว
ไปผัดมา
ซึ่งนะซึ่งอยู่น้องอยู่ไหน
อยู่ในห้องครับ
ในห้องไหน
ในห้องนอนนะ
อ๋ออยู่ในห้อง
ครับ
ไกลยางมันเป็นยาง ยางไงวะ
กับโมแล้วนี่
ไม่มีแบตเตอรี่
กับมันแต่ มันไฟตัวอะไรก็มา
กันพุ่งดู
คือไฟดับ
กันนู่น รถตุกไม้ครับ
ผมก็ไม่ได้เลย อันที่ตรงนั้นน่ะนี่เจอวินแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเพิ่มเติมนะ
อันปี ไม่รู้ว่ามันมีไอ้นั่นมาบางคนที่บ้านที่ตะเดามันเกิดจาก ไอ้ซัดไอ้อะไรไฟฟ้ามันก็คือระบบไฟฟ้า
มันนับเป็นภัยพิบัติเหมือนกันเหรอครับนายอำเภอ
มันก็1,500
หลังเดียวก็เป็น
บ่าย 2:30ครับ พอที่แรกไฟมันดับก่อนครับ ถึงว่าฟันทางเพครับในบ้าน ถึงว่าผมวิ่งออกมาครับวิ่งออกมากับแฟนสองคนครับ ทำอาชีพ ทำร้านซ่อมรถกันนะแล้วก็กรีดยางกันนะ แล้วความเสียหายในบ้านผมเอาได้ไม่ทันเลยครับทรัพย์สินให้อยู่ในบ้านพี่ จริง เนี่ยผมไปกรีดยางอ่ะถึงว่าผมให้ลูกอยู่กันสองคนอ่ะ ดีอ่ะที่ลูกตามโอไปครับ นี่มีนายอำเภอเข้ามาดูแลช่วยเหลือเลยครับ
ครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวจะประสานทาง องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหมอนะครับ ซึ่ง บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในเขตหมู่ที่1นะครับตำบลทุ่งหมอนะครับอำเภอสะเดาเบื้องต้นก็ได้ประสานกับทางอบต.เพื่อที่จะเข้ามาดูนะครับ ในเรื่องของการเยียวยาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งตามระเบียบเนี่ยนะครับก็ อบต.สามารถที่จะเยียวยาให้กับผู้ที่ได้ประสบเพลิงไหม้เนี่ยได้ นะครับในส่วนของการ พิสูจน์เรื่องสาเหตุพรุ่งนี้ก็ทางพิสูจน์หลักฐานก็น่าจะเข้ามาในพื้นที่นะครับ เพื่อหาสาเหตุว่าเพลิงไหม้เนี่ยเกิดจากอะไร แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับที่สอบถามทางเจ้าของบ้านก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร นะครับ เพราะว่าก่อนที่จะ มีเหตุเพลิงไหม้นะครับ มีไฟฟ้าดับ หรือไฟฟ้าขัดข้อง แล้วก็พอออกมาดูเนี่ยปรากฏว่ามี ฟันไฟนะครับ ซึ่งก็นะครับไม่สามารถที่จะดับได้ทันนะครับ ก็ เลยทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลังนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงพี่